ดูคลิปของผมไหม เรียกหาพ่อมึงเหรอ
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้พบพี่แล้วก็เกมแล้วในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน EP ที่ 12 นั่นเองครับต่อไป หลังจากที่ไม่ได้เล่นนานเพราะว่าไปฟาร์มมาหลายวันหลายคืนหลายปีทุย หลายๆวันมากนะประมาณ 2-3 วันแล้วอะ แบบที่ไม่ได้แคสนี่คือฟาร์มอยู่นะนี่ไงนี่ ของเต็มมากฮะ ตายไปประมาณหลายครั้งจัดอะ ไม่รู้จะนับไม่ถ้วนแล้วว่าตายไปกี่ครั้ง นี่เรามีไอ netherite ด้วยแต่ว่าคันอย่างเดียวคือเราไม่มีอาวุธเพชรฮะ เนี่ยเรามีแค่เอ้ยเดี๋ยววะ แล้วถ้าชุดเกราะเพชรมันจะได้ไหมเฮ้ย ต้องลองดูต้องลองดู เอา มาเฮ้ย ครบ โอ้โห โอ้ เฮ้ย นกแม็กเหรอ โอ้ หมวกโคตรเท่ดู เรามีหมวกใหม่มาแล้วทุกคนครับ นะนี่ เรามาฆ่าซอมบี้ดรามาเลยซอมบี้ดราว ฮะ ผมจุกเก่งเกินอะซอมบี้ดาวมีดาวไม่ได้มีโอกาสตีนี่กูไทเดน โอ้แต่การฆ่าซอมบี้ดาวนี่ต้องตาย2ครั้งนะแลกกับไทเดนที่ผมต้องซ่อมมัน ตาย2ครั้งแลกกับไทเดน คงจะคุ้มมากเลยแล้ว ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะฮะตั้งแต่ผมฟาร์มมาฝนก็ไม่หยุดตกสักทีนะ เดี๋ยวผมตัวนั้นผม มีม้าด้วยนะคะผมแบบ สร้างได้น่าจะประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงได้มั้งฟาร์มม้าด้วยนะ ก็โห ไทเดนเนี่ยข้อดีของมันคือมันปลาได้ ปิ้วแล้วก็เก็บมาเหมือนเดิมได้แต่มันจะพังได้ด้วยนะ ไทเดนเอามาแทนแบบดาบได้เลยนะมันตีแรงเท่าดาบเอ้ยเราไม่นอนละเอ้ยนอนเลยค้าสิเอาแต่บ่นนะไม่นอนสักที ฝนตกตกสักทีเถอะ หยุดยัง เอาอยู่ละโอเค โอเคฝนมันน่าจะไม่ตกรอบที่2ใช่ไหม น่าจะ ขออย่ามี creeper มาบุกหมู่บ้าน วีกอนก็พอละนี่ผมตั้งชื่อหมู่บ้านนะแต่ว่า ว้าวนี่ฮะฟาร์มะเราเจอแมงมุมด้วย ข้างหลังไปดู ไม่มีอะไรนะ โอเค เนี่ยฟาร์ม ยังใช้ไม่หมดเลยอันนี้ก็ปลูกที่ฟาร์มแล้ว น้องหมาก็ยังอยู่นะยังอยู่ที่เดิมไม่แพ้น้องหมาไอ้นี่ฟักทอง อ๋อฟักทอง ทองฮะเดี๋ยวในกล่องมีอะไรไหม ในกล่องเราเอา ไม่เอาอะไรละเราเก็บ วีดไว้ดีกว่าฮะ ที่ เก็บวีดไว้ในนี้ ความเราแบบเจริญเติบโต โอ้ยทำไมไฟไม่แตก ดวงเมื่อกี้มันมาแต่ดวง มากับดวงนะครับนี่ มันกลายเป็นไอ้นี่ไปแล้ว เฮ้ยหรือว่าเราต้องกดตรงนี้วะเราไปโดน ทองพัมกลิ้น เราสามารถทำให้มันกลายเป็นหน้ากากฟักทองได้ไหม เราอยาก เราเอาไว้ปลูก เดี๋ยวนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมคอยนั่นก่อน เราจะทำอะไรต่อ วันนี้เราจะทำอะไรดีเราไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้ตัวเอง เอาอันนี้ไปก่อนเอาไปแล้วก็เอาแครอทไปปลูก แครอทเรามี21อันนะเรารวยแน่ รวยแครอท ฟาร์มเราจะใหญ่ขึ้น100 ล้านเท่า แต่ฟาร์มเราก็ต้องสร้างรั้วแล้วนะฮะเพื่อไม่ให้ไอ้พวกบ้าบอคอแตกไปเหยียบฟาร์ม เราเหยียบได้แต่คนอื่นห้ามมาเหยียบบุกรุก เผื่อไอ้พวกนั้นมันแบบ กวนกระโดดป้าบป้าบป้าบฟาร์มแตกสิครับรออะไร จะปลูกรัวๆเลยนะปลูกไป ปลูกไป21อันก็ปลูกไปปลูกไป อันนี้จะได้มีท็อตวาง ปลูกไปปลูกไปปลูกไป ปลูกไปปลูกไปปลูกไป โอ้ยครบยังโอเคแล้ว วางไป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  วางไปวางไปวางไป วางไปวางไป วางวางไป วางไปวาง เลยอีก8อันวางไปวางไป วางไปวางไปกูเลย6อัน เหลืออีก6อัน โอเคตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้วางไปวางไป พี่ จิบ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  เปลี่ยน1 2 3และ4โอเค จิ้วจิ้วและจิ้วและจิ้วโอเค ตรงนี้น้ำเริ่มหายแล้วทุกคนนะเราต้องมีบัตร ฮะ ฮะ เดี๋ยว อะไรเนี่ยนี่หมู่บ้านอูฐด้วยแหละ ให้อูฐมาจากไหน อูฐต้องอยู่ในทะเลทรายไม่ใช่เหรอนี่ ไม่เป็นไร เฮ้ยหรือแถวๆนั้นมีทะเลทรายวะไม่รู้ อย่าไปดิฟ้า เราไม่อยากไปที่ไกลๆจากบ้านเราเดี๋ยวลืมถ้าเราลืมก็ต้องตายแล้วเกิดใหม่กันแล้วต้องกันจิก อ่ะ ว่านั้นเราเนี่ย เราจะทำอะไรกันดี เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ฟาร์มแล้วมันแปลกๆทำไม มีหมูขี้อ่านด้วยเฮ้ยอู้ดีนะดีนะมีกงช่วยอุ้ย มีหมูขี้อ่านด้วยนะเดี๋ยว แล้วฉันเอาอานให้แกตอนไหนเนี่ย โอ้โห นี่พวกแกคือตัวอะไรกันแน่เนี่ยไอ้พวกลายพวกม้าเนี่ยเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้อันนี้ฟาร์มไก่ฟาร์มไก่ก็มีหมูมาบุกรุกดี หมู ไอหมูน้อย อะโถมาทำไมนี่ ใครให้มานี่ มันกระโดดจากตรงนี้นี่ ไอ้ที่มันเป็น แผ่นพื้นหาย ช่างมันอะ นั่นคือประตูฮะที่สามารถไปดูน้องได้ แต่อย่าเปิดนะไม่งั้นน้องมันจะแบบ เราเลี้ยงน้องไว้เฉยๆนะเราไม่ได้จะจำกัดไปกำจัดน้องนะ ยำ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  ว้าวโอ้ย ไอพวกนี้มันน่ารำคาญมากเลยทุกคนครับ วันนี้เราจะมา ขุดเหมืองกันไหม หรือว่าเราจะไปเยี่ยมอย่างอื่น เฮ้ยวันนี้ฮะภารกิจของเราก็คือสร้างบ้านในเนเธอร์ มันต้องสร้างบ้านในเนเธอร์ เราจะสร้างบ้านในเนเธอร์นะครับแล้วเสร็จแล้วก็จะปิดคลิป สร้างบ้านในเนเธอร์จะได้ดีๆสร้างบ้านใน เนเธอร์อยากสร้างบ้านในเนเธอร์ก็ไปสร้างสิควาย เราเลย น้องน้องหนูหนูพามาโหลดนานไหม ถ่ายคลิป นะเดี๋ยวเอาย้ายไปตรงนี้ ดูสิมันโหลดนาน มันโหลดนานจัดอะ 68% เองวัด ไม้คราเป็นเกมที่หมุนนานมากว้าว ว้าว 75% แล้วว้าวว้าวโหลด ค้างนะครับน้องๆ ไม้คราฟ เกมที่โหลดนาน 75% แล้วโหลดก็ โอ้โห สว่างหมดเลย สว่างหมดเลย เนี่ยทุกคนเรามี บล็อกอะไรวะ ไม่รู้อ่านไม่ออก ยิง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  ยิง ทุกคนนะ ถ้าอยากได้นี้เราต้องตั้งชื่ออะไร ต้องชื่อว่าอะไรดีตั้งชื่อว่า เทพ เทพ มาก แล้วกัน เทพมากมาก อ่ะเทพมากมากของ <laughs> ว้า เจ้าอาวุธเทพมากๆ เทพมากมาก มันจะมืดแล้วเหรอ สร้างบ้านในนี้ จะสร้างมันสวยๆแล้วกัน สวยๆเราขอหาบล็อกที่มันไอ้นั่นก่อนบล็อกที่มันแบบเรืองแสงอะ มีด้วย มันมีแต่ว่าไม่ใช่มันไม่มี เราจะหาบล็อกเอาไว้นี้แค่นี้แล้วกัน netherrack ไปสร้างบ้านแล้วกันนะครับ เราเอาไปสัก2กองแล้วกันนะครับ บ้านเหมือนที่เก็บของเลยแต่ครั้งนี้เป็น ครั้งนี้เป็นบ้านแบบ เก็บของเกี่ยวกับในเนเธอร์ เก็บของเกี่ยวในเนเธอร์ฮะ อันนี้แต่บ้านหินของเรานี่เก็บของได้ทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเนเธอร์ในนรกในเอนเดอร์ในเดือ แนะนำอย่าสร้างบ้านในเอนเดอร์นะเพราะว่า นั่นแหละ อย่าสร้างนะ เดี๋ยว EP สัก EP ที่100เราจะไปสู้เอนเดอร์เดี๋ยวทุย ที่100บอกเธอ มาฮะเสียงเบาๆหน่อยๆฮะก็ติดคอ เราจะเอาอะไรไปดีเนาะเอาประตูไม้ไปแล้วกัน มันจะโดนไฟไหมวะ ของพวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับทุกคนครับ เอาไปกันเถอะไป โอ้ ไป เราอย่าเอาพวกน้องนอนมาทั้งหลายแล้วก็นอนมาอะไรทุกอย่าง อย่าเอานอนไปนะไม่งั้นน้องจะตายนะ มาเตรียมพร้อมไฟ เตรียมพร้อมไฟแล้วจ้าปิ้ว เลยเตรียมถือไอ้นี่ไว้ก่อนนะเผื่อมีแบบ <laughs> หลบนะ ตูตูตูเดี๋ยว Free Fire ผมก็ไม่รู้จะลงตอนไหนแต่ว่าผมขอหา ก่อนว่าจะลงตอนไหนนะผมจะขอรอให้เพื่อนผมเนี่ยที่ใครก็ไม่รู้เนี่ยเขา เฮ้ย ไปเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยน้องอยู่ไหน โอ้โหเหมือนจะเก่งอ่ะ ไอแมงมุม <laughs> มาทำไมนี้ อู้เดี๋ยวแมงมุมมันโผล่มันจะถ้ามันไม่ตกเราวะตายไปวะ กูตกใจนึกว่าแบบติดบั๊ก แล้วก็จะออกไม่ได้แล้วก็ตาย ไม่ใช่โดนแมงมุมกัดอู้อย่างน้อยก็ดีอ่ะอย่างน้อยก็ดีกับติดบั๊กหรือตกลาวาตายเลย โอ้ตัวนี้เธอนี่ ไม่ได้เลยนะ ต้องสร้างหลังคา ได้เลยนะ สร้างอย่าขวางประตูเนเธอร์ละ ไม่ให้ขวางประตูเนเธอร์ เราจะเอาบ้านเล็กๆแล้วกันอันนี้ก็เล็กมากนะครับโอ้โห บ้านเล็กแห่งปีครั้งนี้นะโอ้โห เล็กเกิน เล็กแบบนี้ไม่ต้องมาอยู่ไป จริงจังเกินจริงจังเกมเมอร์ วางไปเลยทุกคนนะอยากจะวางแล้วก็วาง วางมั่วปะ วางทำไมวะให้เปลืองเฮ้ยอู้ดีนะไม่มีลูกไก่มาเกิด ลูกไก่มาเกิดน้องคนจะตาย น้องคนจะตาย นี่ไงเทพจริงๆฮะขุดครั้งเดียว ก็เจอนะ ไม่รู้ว่านี่บ้านหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยบ้านหรือกระสอบทราย น่าจะเป็นกระสอบทราย กระสอบทรายอะครับน้องๆ เป็นกระสอบทราย กระสอบทรายเก็บของ ถ้าอยากให้ผมทำวันพังแมนอีกก็คอมเมนต์นะ ก็คิดอยากจะทำนะแต่ว่ามันกระตุก แล้วมันก็ทำยากมากนะวันพัง แมนเนี่ยเป็นคลิปที่ตัดต่ออยู่นะ ตอนนั้นนะทุกคนนะตอนนั้นอยู่ใช้ได้นะ เห็นเปล่าๆงั้นตัดต่อนะทุกคนนะ ตัดต่อจริงนะไม่ได้โกหกนะ เรียกว่าเป็นกระสอบทรายให้พวก creeper มันระเบิดตุมตาม ขอให้แค่ไอ้พวก creeper มันมา กันแล้วก็จะโล่งอกนะครับ ถ้า creeper ไม่มานะแต่ถ้า creeper มาเราคงจะไม่โล่ง เราคงจะบอกไม่นะ นี่หลังคา ว่ายังไงก็ได้หลังคา คือแบบบ้านมันกลมกลืนมาก ถ้าบอกเป็นบ้านนี่นึกว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยผมเอาท็อตมา โอ้โห โอ้ขนาดไม่ต้องเอาท็อตนะเนี่ย เราลืมเอากล่องมาแล้วจะเป็นบ้านเก็บของได้ไงถ้าไม่ ไปตายไหม ถือเทนเดอร์เลย อาวุธดีมีคุณธรรม ปะ ว้าไปกลับบ้านกันเถอะ แป๊บเดียวถึงบ้าน โอ้ โอ้ let's go มา let's go อะไรตอนนี้ จะมา let's go ตอนนี้หรอเฮ้ยมืดเลย ตาย เข้าบ้านเข้าบ้านเอาชิบแล้วชิบไก่แล้ว เข้าบ้านหันหลัง เราก็จะไม่เจอเอา แล้วปลาทำไมวะนะ ว้า อาวุธไทเทอร์เนาะ เก็บ ว้าไปแล้วเข้าบ้านแล้วจ้า บ้านแล้วจ้า สงสารคนกระตุกไม่ได้หรือไง นอนแล้ว นอนโอเค ได้เวลาเลยฮะได้เวลาสร้างบ้านให้มันเสร็จสักที เราต้องการทอชใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวนะ ของเก็บของนะ เอาไม้มาค้าของเก็บของก่อนได้ไหม เอาไม้มาค้าก่อน ทุกคนน่าจะบอกว่าทำไม ไม้ไม่หมดสักทีวะก็ผมเก่งทุย ทำไมไม้ไม่หมดสักทีอะหรอ บอกว่าเก่งไง ไอ้วันนะ ไอเทม นี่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  อีโยยาอีโยยาอีโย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 ยายาอีโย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 ยายาอีโยโยโยยายาอีโยโยโยยาอีโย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  ยา เป็นอะไรของเอ็งนะ ทุกคนนะได้เวลาสร้างบ้านแบบ epic ฮะ epic ทาม เราต้องการ stick ใช่เราต้องการ stick ปุ่มบ้าน เดี๋ยวเราต้องการ stick แล้วมันได้ปุ่มเนี่ยนะ ต้องการ stick เว้ย stick เดี๋ยวนะ ฉันต้องการ stick เดี๋ยวนะ เราต้องการ stick ต้องการกล่อง การกล่อง stick การกล่องแล้วก็ ท็อตใช่ต้องการกล่องกับท็อต เราต้องการกล่องกับท็อตตรงไม้มีไหมโอ้โหไอ้ฉันเป็นไม้ฉันไม่มีหรอก ไม่มีก็ไม่นี่ไปแล้ว โอเคผมจะเงียบแล้วผมไม่พูดมาเงียบแล้วตอนนี้วะ โอเคทำไมผมขุดรู้ไหมทุกคนนะ โอเคก็สำหรับในคลิปโอ้ย มาได้ตอนนี้ อุ้ย ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย